ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้แล้วก็คือสามโรงเรียนแรกที่จะแข่งเพลงเร็วก็คือโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โรงเรียนเชียงกงวิทยา แล้วก็โรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำ อยากเห็นอะไรในรอบเพลงเร็วนั่นหรอ ก็คือแบบอยากเห็นดนตรีที่แบบ ปัวๆปังๆอ่ะ เหมือนดนตรีแบบรถแห่ เหมือนดนตรีหมอลำอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบ รอดู นี่แบบคิดว่านะ นี่รู้สึกว่ากลัวกลัวเชียงกลมกับสิรินธรมาก กลัวกลัวประโคนชัยจะหลุด เพราะว่าเชียงกลมกับสิรินธรจะปาดเข้าไป ส่วนยุพราชเราว่ายุพราชได้เข้าแน่นอนแหละ เพราะว่าดูจาก teaser แล้วดนตรี โชว์เต้นอะไรก็คือแบบปังหมด เพราะว่าด้วยด้วยความที่เขาเป็นวงโยด้วย ดนตรีเขาก็เลยดีเลยแน่นไปไปอ่ากว่ากว่าคนอื่น ยุพราชยังไงก็เข้านะ เรากลัวประโคนชัยจะหลุดมาก กลัวแบบสิรินธรกับเชียงกลมจะปาดเข้าไปมาก เพราะแบบ ด้วยความที่แบบเราเชียร์เราเชียร์ประโคนชัย เราเชียร์ประโคนชัยมาโดยตลอด และเรามั่นใจว่า ก็คือเราคิดตั้งแต่แรกแล้วแหละ ตั้งแต่เห็นรอบแรกแล้วแหละว่าประโคนชัยอ่ะจะได้แชมป์ เราก็คิดว่าประโคนชัยจะได้แชมป์ แต่พอมาเห็นเพลงเร็วปุ๊บเราก็แอบกลัว แอบกลัวนิดนึงนะว่ากลัวจะหลุด แต่แต่ถ้าทอสี่ได้เข้า ก็คิดว่าประโคนชัยก็น่าจะได้เข้าด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามาแนวมาแนวเดียวกันอะไรประมาณนี้ แต่ถ้า ทอสี่พลาดเยอะก็อาจจะแบบทำให้ประโคนชัยได้เข้า อะไรประมาณนี้ แต่เชียงกลมอ่ะ เชียงกลมอ่ะ มีสิทธิ์แบบเยอะมากที่จะได้เข้า รับบทนางปาดมากเชียงกลม ก็นั่นแหละที่เราบอก top สามก็จะมียุพราชประโคนชัยแล้วก็เชียง รอดู react ได้เลยนะคะ คืนนี้เจอกันค่ะ คืนนี้ คืนนี้ประมาณสี่ห้าทุ่ม เดี๋ยวเจอกันค่ะ ได้ react แน่นอน ได้แบบได้มันแน่นอน สนุกแน่นอนค่ะ นี่ก็ไปฟังมาแล้วนะว่า อ่าอ่ากาญจนานุเคราะห์ใช้เพลงผู้หญิงหน้าเงิน ส่วนเชียงกลมใช้เพลง อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟน แล้วก็ทอสี่มนต์ขลังมัสรี อืม แล้วก็ไปแบบไปศึกษาไปฟังมาแล้วแหละ เราชอบโชว์ของอ่ามันจะมีรายการหนึ่งของ Workpoint นี่แหละ ที่แบบเป็นโชว์ของ ลำไย พี่ลำไยกับพี่แย้เจติยาที่แบบร้องเพลงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนก็คือแบบสนุกมาก ถ้าเชียงกลมเล่นได้แบบนั้นก็คือ เข้ารอบไปเลย ให้เข้ารอบเลย ถ้าเชียงกลมเล่นได้แบบนั้นก็คือให้ให้เลยค่ะ ยอมค่ะ อย่า spoil นะคะ คลิปนี้ออกไปแล้วอย่า spoil นะคะ ให้ดิฉัน react ก่อนค่ะ นะคะ อย่ามาเม้น spoil นะ เม้นอย่างอื่นได้แต่อย่าเม้น spoil นะทุกคนสำหรับใครที่ดูก่อนอะเพราะว่าหลังเลิกงานตอนสามทุ่มอะฉันเปิดเน็ตแล้วกลับบ้านแล้วเล่นโทรศัพท์อะมันจะมีแจ้งเตือนข้อความขึ้นอะไรแบบนี้ว่ามีคนมาคอมเมนต์ YouTube นะ คอมเมนต์ได้แต่อย่าแบบคอมเมนต์แบบ spoil อะไรแบบนี้ไม่เอานะเดี๋ยวดีแหละเดี๋ยวเรา react ไม่สนุกกับทุกคน คือแบบมันตื่นเต้นมากแบบเพลงเร็วอ่ะทุกคนเพลงเร็วมันเกียมเต้นอ่ะเข้าใจปะโอเค แค่ อ่าเจอกันแค่นี้เนาะแล้วก็คิดว่าสามในสามทีมนี้คิดว่า เชียงกลมมีสิทธิ์เยอะเชียงกลมมีสิทธิ์เยอะมาก คิดว่าเชียงกลมได้คะแนนเยอะมากในรอบนี้ ในสามทีมนี้ที่จะแข่งเพลงเร็วในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ